คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในเกมขุมทรัพย์แห่ง Aztec หรือว่าเกมสาวถ้ำของในค่าย PG ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็ทุนมา 500 นะครับพอดีว่ามีคนดูทักทวงมานะครับก็ สวัสดีครับแอดมินเล่นเกมสาวถ้ำให้หน่อยครับด้วยทุน 500 บาทซื้อฟรีเกม bet 2 บาท 5 รอบติดต่อกันห้ามปั่นนะครับรอชมก็ท่านนี้นะครับได้ขอมาประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็มีเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนที่ว่าทักท้วงผมมาแล้วนะครับทุกคนโอเคก็เอาทุนมา 500 ปั่น bet 2 บาท 5 รอบ ห้ามปั่นนะครับ ที่เขาบอกมาเมื่อกี้นะครับ ที่ขึ้นให้ดูเนาะไป bet 2อยู่แล้วนะ ก็คือจะได้พอดีทุนนะครับ500 5 รอบก็คือจะรอบละ100นะครับทุกคนแต่อยู่ที่ว่าจะได้เพิ่มหรือจะลดลงแค่นั้นเองนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับก็หูครึ่งเดือนเลยนะ2 สัปดาห์ จริงๆผมอยากจะ กลับมาเล่นในคอมมากกว่าครับทุกคนเพราะว่าเล่นในโทรศัพท์มันไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่นะ โอ้โหไหลยาวๆเลยตอนนี้ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มีต่อหรือเปล่า ทำไมเป็นหน้าเงาะป่าสีแดงไม่เป็นสีทองเนาะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่ขอมานี่จะเอาไปเป็นแนวทางหรือว่ามาดูว่าเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับทุกคนแต่ก็ดูได้เลยนะครับผมเองก็เล่นตามความเป็นจริงนะครับผม ได้ก็คือได้เสียก็เสียไปเลยเนาะ scatter จะมาหรือเปล่าอีก อืดแล้วก็ไม่มานะครับทุกคนช่องสุดท้ายนี่ลงยากนะ scatter เกมนี้ อันนี้ซื้อรอบที่2นะครับทุกคน ก็ไม่ได้กำไรก็คือหยุดนะ5รอบผมหยุดเลยกำไรไม่กำไรไม่รู้นะครับ ถือว่าจัดตามคำขอนะ ขอมานานแล้วด้วยนะครับทุกคน โอ้โห เหมือนไหลอะทุกคนกระตุกไปอีก ก็ยังไม่ได้นะครับรอบสุดท้ายก็ไม่มารอบนี้โคตรเกลือครับทุกคนก็39นะ จะบอก93เฉย โอ้โห อ่ะรอบที่3ครับทุกคน แน่นอนจริงๆนะช่องสุดท้ายไม่ต้องไปลุ้นเลย scatter ลงยากครับทุกคนแต่ก็มีลงนะ ผมเองไม่ค่อยจะได้หรอกช่องสุดท้ายส่วนใหญ่จะซ้อนกันมากกว่านะครับ โอเค เก็บคูณไปก่อนครับ A มาช่อง3ไม่มาอีกโอ้โหถ้า A มาช่อง3น่าจะได้มีไปต่อนะ โอเคเก็บคูณไป โอ้โหดอกเดียวดอกเดียวเองนะทุกคน ผมมองดูแล้วน่าจะมันเกลือๆอยู่นะเนี่ยช่วงนี้นะ โอ้โห อย่างเจอแบบนี้นี่ร้องโอ้โหเลยนะ โอเคเต็มหน้าโอเคสวย ดอกนี้มีต่อดิครับเต็มหน้าไปที่122มาแล้วไง มีต่อด้วยนะเคมาช่องแรกที หมดแล้วทุกคน ก็จบรางวัลก้อนโตไปนะครับทุกคน160นะ super mega นะครับผมโอ้โหมาอย่างนี้สิ เต็มหน้าเต็มหน้าอย่างนี้เรื่อยๆก็พอได้ถอนนะครับ คูณ16แล้วครับตอนนี้18แล้ว โอ้โหน่าจะได้แค่นี้ครับทุกคน เรียบร้อยจริงๆด้วยครับทุกคนก็รางวัลรวมนะครับไปที่194นะครับทุกคน มา ไม่เป็นไรครับอันนี้รอบ3เนาะ ก็ได้เกือบถึงทุนคืนมานะอ่ะรอบที่4จัดไปทุกคน ขอให้ได้แบบเนี้ย ได้แบบนี้ติดๆก็พอได้ถอนนะทุกคนว่ากำไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนะครับ <laughs> ดีกว่าไม่ได้เลยไปนั่งเสียดายนะทำอะไรไม่ได้ครับทุกคนเสียไปแล้วผมเองนี่เมื่อก่อนบ่อยมากนะหลังๆมานี่คือต้องเล่นแบบมีกฎระเบียบตัวเองนะครับทุกคน มีต่อหรือเปล่าดอกนี้ไม่มี เมื่อวานเห็นนะครับ พิมพ์มาใต้คลิปผมเห็นแล้วแค่ผมไม่ตอบแล้วผมก็มาเล่นให้เลยเพราะผมก็เองก็ไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนเวลา SC มาพูดอย่างนี้เนาะ ก็จัดให้เลยแล้วกัน คลิปนี้คือคำตอบครับรอดไม่รอดนะ <laughs> สำหรับคนที่ขอผมมานะครับ โอ้โหน่าจะไม่รอดแล้วทุกคนรอบนี้ก็คืนไปแล้วนะรอบที่แล้วได้มารอบนี้เอาคืนไปอีกแล้วก็จบไปที่35เองครับทุกคนโอเคมา รอบสุดท้ายแล้วนะครับ จัดไปรอบที่5ครับรอบนี้ จะเป็นยังไงนะรอบสุดท้ายจะมาหรือเปล่านะครับจะเป็นรอบหวานหรือเปล่าเนาะ หรือว่าจะเป็นรอบที่เค็มที่สุดก็ได้นะ ไม่แน่นอนนะครับของแบบนี้เจมา เคมาเฉย เฮ้ยทุกคนผ่านไป7หมุนแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้เลยยังไม่ได้สักบาทเลยนะ เฮ้ย โอ้โหสงสัยจะเป็นรอบที่เค็มนะครับ ไม่รอบหวานนะทุกคน อะไรอ่ะได้แค่นี้ โอ้โหไม่ไหล จบแล้วครับทุกคน ก็เงินรางวัลรวม11 บาทโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห พอเลยครับทุกคนก็ครบแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับคนที่ขอผมมานะครับก็ไม่รอดนะครับสำหรับเกมสาวถ้ำเบ็ด2 บาท5 รอบห้ามปั่นโอเคแต่ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายครับผม